สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับแมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะคะ บันเทิงทีวีนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงชิมชมช็อปนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเทปนี้ไม่ดูไม่ได้ค่ะ เพราะว่าในสิ่งที่บันเทิงทีวีและแมวเหมียวเขี้ยวเพชรจะนำเสนอ เป็นอะไรที่ว้าวมากค่ะ จะบอกเลยว่าเรามาที่ราชบุรีนะคะ วันนี้เรามาพบกับนะคะ แขกรับเชิญสองท่านนะคะสองแม่ลูกนะคะ มาแนะนำตัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาคนแรกก่อนลูกแนะนำตัวจ้ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาบรรจบวัฒน์นะคะ อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ ชื่อเล่นชื่อกระเช้าค่ะ
ชื่อกระเช้าชื่อกระเช้าเดี๋ยวจะมารู้ว่าที่มาคืออะไรคุณแม่ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ อ่า สิริวัลสุขีค่ะ อ่า เรียก เรียกเก๋ก็ได้ค่ะ
คุณเก๋นะคะคุณเก๋คะวันนี้นะคะพี่เหมียวว่าตั้งใจมากเลยว่าทำไมถึงอยากจะมาพูดคุยและไถ่ถามความเป็นมาเป็นไปของร้านเราเนาะเราอยู่ในร้านชื่อร้านอะไรนะ
ค่ะ อ่า ดินเผาเถาวัลย์
ดินเผาเถาวัลย์ชื่ออะไรนะลูก
ดินเผาเถาวัลย์คาเฟ่ค่ะ
ดินเผาเถาวัลย์คาเฟ่บอกเลยว่าตอนแรกเรามองเห็นเราคิดว่าเป็นหวาย เราคิดว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราทำด้วยหวาย เราก็กะว่าจะมาสัมภาษณ์น้องถามน้องว่าเออทำด้วยหวายเนี่ยทำไมมันสวยจังทำไมไอเดียดีแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะดีไซน์ดีน้องเก๋คะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทำด้วยอะไรคะ
อ่า พวกนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากเถาวัลย์ค่ะ
อืมเถาวัลย์
ใช่ เถาวัลย์เป็น เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งค่ะ
เถาวัลย์ที่มันพันกับต้นไม้ที่มันเป็นเหมือน
ใช่ค่ะ ใช่
จริงๆแล้วเถาวัลย์ไม่ได้มีค่าอะไรเลยนะเราจะเอาทิ้งกันด้วยซ้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอดูแล้วมันจะสวยเฉพาะในที่ที่เป็นป่าลึก
อ่า พวกนี้มันเป็นวัชพืชที่มันอยู่ อ่า ตามไร่นาป่าสวนทั่วไปเลยค่ะ
อืม
อ่า แล้วก็พวกนี้เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขาต้องกำจัดทิ้ง เพราะว่าถ้ามันไปขึ้นพันธุ์ต้นไม้ใหญ่เนี่ย ต้นไม้ใหญ่ก็ตายได้ค่ะ แล้วก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ มันก็จะไม่มีพืชพันธุ์ให้สัตว์ป่าที่อยู่ข้างล่างได้ ได้กินได้อะไรด้วยค่ะ มันทำให้ระบบนิเวศก็เสียไปเหมือนกัน <chuckles>
เขาเรียกว่าอะไรนะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช่
เดี๋ยวเรามาถามน้องกระเช้าบ้างน้องกระเช้าขาแล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเรามีมากี่ปีแล้วคะ
มีเป็น สี่สิบสาม ปีแล้วค่ะ
สี่สิบสามปีหนูเกิดแล้วเหรอลูก
อ่าเป็นช่วงที่คุณแม่เกิดอายุน่าจะประมาณหนึ่งขวบมั้งคะ
อ๋อ
<chuckles>
นี่รู้ลึกยันถึงคุณแม่เลย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใครเป็นผู้ริเริ่มแล้วมีความคิดไอเดียสร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้คะ เอาน้องกระเช้าก่อน
อาจะเป็นส่วนของคุณตาสลัดสุขีค่ะ
คุณตาก็คือคุณพ่อของคุณแม่
คุณพ่อค่ะ ใช่
อ๋อ คุณตาเป็นคนคิดผลิตภัณฑ์
ริเริ่ม
ใช่ค่ะ
ริเริ่ม น้องเก๋ครับพี่เหมียวอยากทราบว่าคุณพ่อได้เล่าให้ฟังไหมคะว่า ที่มาที่ไปของไอเดียเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร
เถาวัลย์เนี่ยค่ะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะทำเป็นที่ดักปลาเป็นอะไรเนี่ย คือ คือคุณพ่อจะเห็นสมัยคุณปู่เอาไปทำอะไรได้ แล้ววันหนึ่งเนี่ย อ่า แกพา แกเป็น เป็น อ่า ผู้คุมอะค่ะ อ่า ดูพานักโทษไประเบิดหินที่เขางู ทีนี้เนี่ยก็
อ๋อ
อ่า นอนเห็นไอ้ตัวเจ้าเถาวัลย์เนี่ยมาพันต้นไม้ แล้วก็เห็นนกมันทำรังอยู่ แกก็เลยว่า เออ ลองเอาลงมา มาทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าต้อง ต้องดึงทิ้งอยู่แล้ว ก็แกก็ถักไปถักมาเป็นออกมาเป็นตะกร้าบูดๆเบี้ยวๆอันนึงก็
ค่ะ
เออ มันก็ มันก็โอเคเออมันก็
มันก็ยังได้อยู่
มันก็ใช้งานได้อะไรเงี้ยแล้วก็เลยนึกถึง
อ่า
อ่า หัวหน้าเก่าที่เป็น เป็น อ่า บริษัทผู้ส่งออกงานหัตถกรรมอะค่ะ
ค่ะ
แกก็เลยเอาตัวนี้ไปเสนอ ไปเสนอขาย
ค่ะ
อ่า ตอนนั้นก็ทำรายได้ให้กับกรม
ก็ยังบูดๆเบี้ยวๆอยู่ที่เอาไปเสนอนะ
ใช่ใช่ก็แต่ว่าฝรั่งชอบ ด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
อ่า แล้วก็เลยตอนนั้นเนี่ยทำรายได้ให้กับกรมราชทัณฑ์เนี่ย ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทนะคะ
โอ้โห
สมัย สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
นั่นหมายความว่า คุณตาเนี่ย ไปสอน
อ่า คุณตาเป็นหัวหน้าฝ่ายฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังค่ะ
อ๋อเป็นฝ่ายฝึกวิชาชีพอยู่แล้วแล้วก็นำไอเดียตัวนี้ไปสอนกับ
อ่า ใช่ใช่ ไปสอนกับนักโทษ
นักโทษ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เกิดเป็นรายได้
อ่า เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมา
ชิ้นแรกพอจะทราบไหมคะชิ้นแรกคุณตาทำอะไร
เอ่อ เป็น เป็นตะกร้านะคะ ตะกร้าใส่ของธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยใช้ง่ายๆ
เอาง่ายๆไม่มีอ่า
อ่า มันก็แบบเป็นการเลียนแบบธรรมชาติ
ค่ะ
เลียนแบบนกทำรังอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ๋อค่ะ แล้วการทำอย่างเงี้ยคือขั้นตอนของการผลิตอย่างเงี้ยง่ายไหมลูก
อ่าไม่ง่ายค่ะมีจะมีหลายๆขั้นตอนค่ะก่อนกว่าที่จะมาเป็นพวกผลิตภัณฑ์แบบนี้ได้
เอาขั้นแรกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนเราเห็นเถาวัลย์เราก็ดึงเล่นดึงทิ้งแต่พอมาเห็นสินค้าในร้านนะคะมีหลายๆห้องด้วยกันแล้วก็มีหลายๆรูปแบบหลายๆหลายๆอย่างที่เราจะเอาไปใช้สอยเนาะ เออคุณเหมียวอยากทราบว่าตอนเนี้ยที่ราชบุรีก็คงจะหมดแล้วมั้งเถาวัลย์เพราะสิบสิบสี่สิบกว่าปีนี่ก็คงจะหายากแล้ว เราไปหามาจากไหนลูก
อ่าเราจะมีกลุ่มที่เอาไว้แบบหาพวกเถาวัลย์โดยเฉพาะค่ะ
ก็คือจ้างเขาหามาให้เรา
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วพอมาถึงปุ๊บอะเราก็เอามาสานได้เลยเหรอลูก
อ๋อมันต้องผ่านกรรมวิธีต่างๆค่ะกว่าจะ
อันดับแรก
อันดับแรกนะคะก็คือเราจะต้องเอามาต้มก่อนค่ะเพื่อที่จะเอามาปอกเปลือก
ต้มน้ำเนี่ยต้มน้ำร้อนใช่ไหมลูกเอามาเหมือนเอามาลอกเหมือนปอใช่ไหมปอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะจะต้องต้องปอกเปลือกลอกเปลือกออกก่อนค่ะ
เอามาลอก แล้วหลังจากนั้น
แล้วจากนั้นนะคะเราจะต้องตากให้แห้งก่อนค่ะถึงถึงจะเอามาใช้งานได้
คือทำไมต้องเอามาต้มเพราะเหตุผลอะไรคะ
อ่าเถาวัลย์เนี่ยค่ะจริงๆมันมีเป็นพันชนิดเลย
อืม
แล้วแต่ละชนิดอ่าคุณสมบัติแตกต่างกัน
ค่ะ
บางชนิดเหนียวที่เปลือกบางชนิดเหนียวที่ไส้แต่ของเราที่เรามาใช้เนี่ยคือเหนียวที่ไส้ดังนั้นเนี่ยเราต้องเอาอ่าพอเราดึงมาจากตามต้นไม้ตามอะไรเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ต้องต้มปอกเปลือกออกแล้วก็ใช้ในส่วนที่เป็นไส้ของมันนะคะในการ
เป็นไปได้ไหมที่เราต้มเพื่อให้มันอ่อน เราจะได้ดัด
อ่าไม่ไม่ตัวตัวนี้ค่ะถ้าถ้าสมมุติว่าเราตากแดดแห้งแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะใช้งานเถาวัลย์เราจะมีสองชนิด
เข้ารูปทรง ค่ะ
อ่าชนิดแรกคือเส้นเล็กๆเนี่ยที่เราใช้ก็คือ
อืม
อ่าเราจะมีการแช่น้ำแช่น้ำยาเพื่อให้มันนิ่มแล้วก็ถักได้
ค่ะ ค่ะ
แต่อีกชนิดนึงจะเป็นเถาวัลย์อ่าเป็นไส้ตันนะคะมันจะเป็นจะเป็นท่อนๆอันนั้นคือไม่สามารถดัดได้
อืม
เราต้องใช้ช่างที่มีหัวศิลปะนิดนึงดูว่าอ่าในเส้นเส้นหนึ่งเนี่ยส่วนไหนของเส้นนั้นเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนไหนของผลิตภัณฑ์ได้บ้าง
นั่นหมายความว่าเราไม่ได้แบบเจอเถาวัลย์ที่ไหนก็ดึงมาดึงมาเพื่อทำ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นกรรมวิธีของการคัดเลือกด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมลูกว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีเถาวัลย์และจะนำมาขายให้คุณเก๋อย่างเงี้ยก็ต้องดูนะคะว่าเอ่อเจตนารมณ์ของเราอ่ะเราต้องการแบบไหน
ใช่ค่ะ
เนาะอย่างนี้แล้วน้องเก๋พี่อยากทราบอีกหน่อยหนึ่งว่าหลังจากที่คุณพ่อทำชิ้นแรก แล้วดีไซน์ต่อไปอ่ะมันเป็นอะไรบ้าง
อ่าจากรุ่นที่คุณพ่อทำนะคะก็จะเป็นพวกอ่าตะกร้าซะส่วนใหญ่
อืม
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยตัวเก๋เองอะเก๋เรียนมาด้านด้านศิลปะเราก็มาอ่าช่วงสมัยเรียนก็จะช่วยคุณพ่ออ่าดีไซน์บ้างนู่นนี่นั่นแล้วก็พัฒนาจากเป็นตะกร้าเนี่ยก็ค่อยๆมามีผสมผสานกับเครื่องปั้นดินเผาผสมผสานกับอ่ากะลาวัสดุธรรมชาติอื่นๆแล้วก็ตัวรูปแบบก็จากของตกแต่งบ้านตกแต่งสวนธรรมดาก็กลายเป็นเริ่มเป็นมีเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมา
อืม
อ่าเป็นทำบ้านทั้งหลังจากเถาวัลย์ก็มีนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าเขาเอ่อมีลูกค้ามาออเดอร์
ใช่ค่ะคือของเราเนี่ยอ่ามีส่งไปที่มาลดีฟอะค่ะเป็นเป็นอ่าเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทที่นั่นเขาก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราทั้งหมด
มาลดีฟ นั่นหมายความว่าชาวต่างชาติสนใจผลิตภัณฑ์ของเรามาก
ใช่ค่ะเพราะว่า
มากกว่าคนไทยไหม
อ่าเราส่งเมื่อก่อนเนี่ยส่งออกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่ไม่ได้ขายในเมืองไทยเลยแล้วก็มาหลังๆมาเนี่ยก็จะมีอ่าในเมืองไทยบ้างก็คือจะตามหน่วยงานราชการที่ให้เราไปอ่าออกออกบูธจำหน่ายสินค้าในนามของเป็นโอท็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออกบูธ แล้วถามน้องกระเช้าอย่างหนึ่งค่ะลูกว่าสินค้าของเราอ่ะทนไหมมีลูกค้ามามามา complain comment ไหมว่าอุ้ยใช้ทนมากอุ้ยพังแล้วอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
อ่าส่วนใหญ่นะคะจะคือมันจะทนคงทนมากค่ะก็คือรับน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโลเลยค่ะ
อ๋อแล้วอย่างผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยเราทำที่ไหนคะคุณเก๋
อ่าเราทำที่นี่เลยค่ะเพราะที่นี่เนี่ยเป็นเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
เป็นศูนย์เรียนรู้หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเราหรือ อ่าชาวบ้านอยากจะเรียนรู้เราก็ยินดีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เราทำกันยังไงบ้างข้างข้างในข้างในที่เราทำกัน
อ่าก็จะมีมีชาวบ้านนะคะเข้ามานั่งทำงานที่ในในส่วนของในโรงงานนี้ด้วยแล้วก็กระจายงานไปตามส่วนต่างๆทั่วจังหวัดราชบุรีค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นค่าจ้าง
ใช่ก็คือเป็นอ่าถ้าถ้าอยู่ข้างนอกก็จะเป็นรายชิ้นเป็นอ่าอย่างเช่นกลุ่มไหนที่มีความสามารถในการทำอ่าเป็นตะกร้าก็ส่งงานตะกร้าไปให้กลุ่มนั้นทำ
อื มอืม
กลุ่มไหนมีความสามารถในการทำเฟอร์นิเจอร์ก็ส่งอ่ะส่งงานไปตามกลุ่มต่างๆอะค่ะ
อ๋อก็คือจะมีนั่งทำที่หลังร้านเราด้วยแล้วก็
ที่ที่นี่ด้วยใช่ค่ะ
ส่งงานด้านนอกด้วยแล้วอย่างน้องกระเช้าอะหนูหนูเคยนั่งทำไหมลูก
อาเคยบ้างบางครั้งค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ สนุกดี
สนุกดีแล้วสินค้าที่ขายดีที่สุดคืออะไรคะ
สินค้าที่ขายดีที่สุดอ่ามัน มันเป็นแต่ละกลุ่มด้วยค่ะคือคืออ่าช่วงนี้อาจจะมีพวกถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยก็จะเป็นสไตล์พวกกระเป๋า
อือฮึ ว้ายว้ายว้าย
พวกพวก daily use อ่าอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
นี่นี่ค่ะแมวเหมียวถืออยู่นะคะนี่เลยค่ะเป็นกระเป๋าสะพายนี่เป็นรูปแมว
อ่าแมวค่ะเป็นรูป
แมวค่ะ
รูปแมวน้องกระเช้าชอบไหมลูก
แมว
แล้วอย่างเงี้ยถ้าวัยรุ่นซื้อไปอย่างเงี้ยหนูหนูหนูรู้ราคาไหมคะ
อ่าประมาณราวสองพันถึงสองพันหกค่ะ
อ๋อก็ประมาณสองพันอัพแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าหนูอยากได้เป็นรูปอื่นๆเราก็สามารถที่จะดีไซน์ได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คือถ้าเกิดว่าสั่งทำได้
ค่ะสั่งทำได้
อ๋อค่ะคุณเก๋คะแล้วก็พี่เหมียวอยากทราบว่าอะไรที่ขายดีที่สุด
อืม
มีไหม
มีทั้งเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นตัวสัตว์ที่นั่งอยู่นี่ก็ได้ค่ะแล้วก็พวกกระเป๋า
อืม
จริงๆก็แต่ละประเทศด้วยค่ะบางบางประเทศก็จะชอบเป็นโคมไฟบางประเทศก็จะเป็นอ่าของตกแต่งบ้านชิ้นเล็กๆถ้าอย่างญี่ปุ่นเนี้ยก็ของใช้ของตกแต่งบ้านชิ้นเล็กๆอ่าถ้าเป็นแนวยุโรปทางอเมริกาก็จะเป็นพวกโคมไฟเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆค่ะ
แต่ละประเทศ อ๋อ ใหญ่หน่อย อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้เอ่ออย่างราคาเรามีเริ่มต้น
อ่าราคาเริ่มต้นตั้งแต่สี่สิบบาทค่ะ
หลักสิบอ๋อหลักสิบด้วย
ใช่มีตั้งแต่หลักสิบจนจนเป็นแสนก็มีค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างพี่เหมียวเนี่ยราคาจะประมาณเท่าไหร่ดีคะ
ราคาพิเศษใช่ไหมคะ
อ่าจะบอกว่าที่นี่นะคะบอกเลยว่าทั้งคุณเก๋แล้วก็น้องกระเช้านี่น่ารักมากน้องกระเช้านี่พี่เหมียวบอกเลยว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะ จะชวนจะชวนลงสมัคร Tourism World Kids นะคะประจำจังหวัดราชบุรีเดี๋ยวจะชวนนางลงสมัครนะคะแล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจให้น้องกระเช้าด้วยว่า ถ้าน้องได้เป็น Tourism World Kids ทูตการท่องเที่ยวและการกีฬานะคะก็จะได้โปรโมทจังหวัดของตัวเองถ้าได้นะคะถ้าได้ถ้าลงเราเพราะว่าแต่ละจังหวัดก็จะมีคู่แข่งเยอะเนาะยี่สิบสามสิบคนประมาณนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามว่าแล้วครอบครัวเราอ่ะก็คือมีใครมาทำได้บ้างร่วมร่วมร่วมกับเราด้วยคะ
อ่าครอบครัวตรงนี้ก็คือทุกทุกคนในบ้านเนี่ยค่ะก็คือมามาช่วยกันทั้งหมดเลยเป็นอ่าเป็นกิจการเป็นกิจการครอบครัวแล้วก็คนในชุมชน
อ๋
รอบๆข้างบ้านอ่าในตำบลในอำเภอเราเนี่ยค่ะ ก็คือมีมาทำร่วมกัน
เขาเรียกว่ากระจายรายได้ให้กับ
ชุมชน
ชุมชนด้วยนะคะเขาเรียกว่าโอท็อป
ใช่ ใช่ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป
เออนี่แหละคือโอท็อปใช่ไหมคะ
แล้วของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปห้าดาวค่ะ
ห้าดาว
อ่ารวมถึงได้เป็นเป็นรางได้รับรางวัล พี เอ็ม Award เป็น Best โอ ท็อป Exporter
ค่ะ
ของอ่าของกระทรวงพาณิชย์เลยค่ะ
อืมแล้วก็อย่างที่ร้านของเราเนี่ยพี่เหมียวเดินสังเกตดูนะคะก็จะมีเอ่อเหมือนเรามีสถานที่เช็คอินให้เราไว้ถ่ายรูป
ใช่ค่ะ
น้องกระเช้าชอบอะไรที่สุดในร้านตัวเองลูก
อาจจะเป็นในส่วนของหลังบ้านค่ะ
หลังบ้าน
ใช่ค่ะ
เอาไว้ถ่ายรูปอะนะเป็นมุมไหนลูกมุมไหน
จะเป็นในส่วนของมุมเกี่ยวกับท้ายเรือค่ะ
มีเหรอ
เป็นเป็นท่าน้ำค่ะ
มีค่ะ เป็นท่าน้ำ
อ๋อเหรอโอ
ใช่เพราะอืม้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยังต้องพาครูเหมียวไปดูนะลูกนะคะแล้วก็สำหรับครูเหมียวเองนะคะที่ชอบก็จะชอบโซน wedding
อ่า
อ่ามีถ่ายรูปโซน wedding ใช่ไหมมีดอกไม้สวยแล้วก็เอ่ออุปกรณ์ของเราก็จะตกแต่งด้วยเถาวัลย์ด้วยด้วยด้วยสินค้าของเราเอาไว้โชว์นะคะ
<laughs> อ่า ค่ะ
น้องเก๋คะแล้วคิดโอ้สี่สิบห้าปีนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะ
อืม
เราก็ยังยืนยันเนาะว่าเราจะยึดอาชีพนี้
ใช่ค่ะ ก็จะสานต่อตามเจตนารมณ์ของคุณพ่อ เพื่อที่จะให้งานจักสานของเราเนี่ยมันมันไม่สูญหายไปอะค่ะ
แล้วเห็นมีคาเฟ่ด้วย
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องกระเช้าลองบอกเล่าเรื่องคาเฟ่หน่อย
อ่า เกี่ยวกับคาเฟนะคะ ก็จะเมนูที่แนะนำค่ะ จะเป็นเมนูช่อ อเมริกาโน่ช่อดอกมะพร้าวค่ะ
อะ
อเมริกาโน่ช่อดอกมะพร้าว
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ แต่
ครูเหมียวไม่เชื่อ
เดี๋ยวต้องลองชิม <laughs>
ต้องได้ชิม แล้วมีอะไรอีกลูก
อ่า แล้วก็จะมีโกโก้มิ้นท์ค่ะ
โกโก้มิ้งอุ้ยทำไมชื่อมันชื่อฟังแปลกไม่เคยได้ยินแต่มันน่าค้นหานะ
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยค่ะบอกเลยค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
แล้วก็มีมี
อร่อย
coffee ค่ะที่นี่อร่อยมาก
ใครเป็นเป็นผู้ชงใครเป็นผู้ดูแลคะ
ก็จะมีจะมีพี่อีกอีกคนหนึ่งค่ะที่เขา
อาจะมีเป็น
ชื่ออะไรเอ่ยพี่ชื่ออะไร
จะ
อา ลุงจีนแล้วก็ลุงหนุ่มค่ะ
ค่ะ
ลุงจี๊ดกับลุงหนุ่มดูแลอยู่เดี๋ยวไปไปดูหน้ากันนะคะว่าลุงจี๊ดกับลุงหนุ่มเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่มิตรภาพที่ดีมากพอเจอปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เจอคนแปลกหน้าเพราะว่าคุณจี๊ดกับคุณหนุ่มนี่เขาเออ entertain ดีมากก็คือต้อนรับขับสู้เป็นกันเอง
ค่ะเป็นกันเองค่ะที่นี่เป็นกันเองมาก
ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาเองค่ะที่นี่ที่ไหนคะสถานที่ตั้ง
อ่า อ่า
ดินเผาเถาวัลย์คาเฟ่ค่ะ
สถานที่ลูก
อยู่อ่าตำบลพงสวายค่ะ
ตำบลพงสวาย
อ่าติดกับพงสวายซอยสิบหกค่ะ
ติดกับพงสวายซอยสิบหก
ซอยสิบหก ค่ะ
ถ้าหากว่าแฟนคลับของบันเทิงทีวีหรือแมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะคะอยากจะมาเที่ยวและเอ๊ะมาไม่ถูกแต่พอโทรถามพี่เหมียวพี่เหมียวก็บอกทางไม่ถูกคุณเก๋ช่วยทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ
ค่ะอ่าเบอร์โทรนะคะศูนย์แป หนึ่ง เจ็ดหกสาม แปดสามหนึ่งเจ็ด ค่ะ
ขออีกครั้งค่ะ
อ่า ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหกสาม แปดสามหนึ่งเจ็ด ค่ะ หรือว่าดูในเพจเราก็ได้นะครับ อ่า ของเราจะมีสองเพจ เป็นเพจดินเผาเถาวัลย์คาเฟ่
ค่ะ
แล้วก็อีกอันจะเป็นดินเผาเถาวัลย์ค่ะ
ค่ะ อ่า ก็จะมีสองเพจด้วยกันนะคะ ก็ติดตามได้นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ย เมื่อกี้กำลังสัมภาษณ์อยู่เลย มีสายโทรมาว่าอะไรนะคะ ลูกลูกค้า
อ่าลูกค้าล่องเรือมาค่ะจะมาขึ้นที่ท่าน้ำเรา
ล่องเรือท่องเที่ยว
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยกระเช้า
ก็คือเขาจะมากันเป็นสิบยี่สิบคนค่ะ จะมีเหมาลำแล้วก็จะมีแบบเข้าเข้ามาทำ
อ่า มีทำ
ทำ
มาทำ มาทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้
มาทำ
ใช่
ยค่ะ
กิจกร
ค่ะ
ใช่ที่นี่ก็มี
รมอ๋อ ค่ะ แล้วอย่างนี้มีคนเข้ามาขอถ่ายรูปหรือยูทูบเบอร์อะไรมาบ่อยไหมคะ
อ่า มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะมีเข้ามา
อ่ามีเข้ามาเรื่อย
อ่า
เรื่อยๆ
ก็เป็นการโปรโมทโดย อย่างพี่เหมียวเองก็ประทับใจตรงที่ว่าพอเจอปุ๊บ ก็บอกให้ทีมงานจอดรถก่อน แล้วก็เข้ามาพูดคุย แล้วก็ขอวันและสถานที่แล้วเวลาสัมภาษณ์ เพราะว่าเราสนใจมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สวยมาก และอย่างหนึ่งก็เราดูแล้วว่า signature ของร้านนี่มันประทับใจมาก เพราะจากครั้งแรกที่ดูคิดว่าเป็นหวาย แต่พอมาพูดคุยจริงๆแล้วนี่มันเป็นเถาวัลย์
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่เดียวในโลกไหม ในประเทศเรา
อ่าเป็น เป็นที่แรกในประเทศไทยค่ะที่ทำ
แสดงถ้าเป็นที่แรกในประเทศไทยนั่นหมายความว่า อืมที่มา
อ่า เราเรา เรามี เรามีสอนฝึกสอนไปค่ะ แต่ว่า
อ๋อ
อ่า รูป ใน ในเรื่องของรูปแบบหรืออะไรพวกนี้จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเรา
อืม
เราพัฒนาตัวเองมาตลอดอะค่ะ ใน ในระยะเวลา สี่สิบ กว่าปีเนี้ย ก็คือพัฒนาเรื่องรูปแบบ เรื่องคุณภาพ
คุณเก๋ภาคภูมิใจในไอเดียของคุณพ่อไหมคะ
ไป อ่า ภูมิใจมากๆค่ะ
ภูมิใจเนาะ
ใช่ แล้วก็จะสานต่องานตรงนี้ของแกไปจนกว่าเราจะไม่มีแรงทำอะค่ะ
ไม่เป็นไรคุณเก๋ไม่มีแรงทำแต่น้องกระเช้าสู้ต่อไหมลูก
ๆสู้ต่อค่ะ
สู้ต่อนะคะ น้องกระเช้าบอกเลยว่าถึงคุณแม่ไม่มีแรงทำน้องกระเช้าก็จะอาจจะสาน
สานต่อ
สานต่อให้กับคุณตานะคะ คุณลูกก็คือขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็ขอให้ทั้งน้องเก๋และน้องกระเช้านะคะ ประสบความสำเร็จที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว พี่เหมียวก็อยากจะขออวยพรให้แบบประสบความสำเร็จมากขึ้นไป ก็ส่งออกต่างประเทศอีกหลายๆประเทศเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับพี่เหมียวเองก็ชอบอยู่ตัวหนึ่งสินค้าตัวหนึ่งนะ เป็นเป
อา
เป เปรูปพระจันทร์อะ
ค่ะ
ใช่ไหม เปรูปพระจันทร์แล้วก็เปรูปไข่ใช่ไหม
ค่ะมีมีหลากหลายค่ะ
เออสวยมากเลย
ที่นี่มีตั้งแต่ของตกแต่งบ้าน ตกแต่งสวน เฟอร์นิเจอร์
แล้วอีกที่หนึ่งก็คือข้างในที่มันเป็นห้องอ่ะ ที่ทำเป็นห้องแล้วมีไฟแล้วมีนั่ง เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปให้ดูนะคะว่าสวยยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาอย่างนี้นะคะ ก็พี่เหมียวก็ต้องขอขอบคุณน้องเก๋และน้องกระเช้านะคะ ที่เสียสละเวลานะคะ แล้วก็สถานที่ให้พี่เหมียวช่วยได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็สัมภาษณ์นะคะ คือพี่เหมียวอยากจะบอกว่าถ้าเกิดจะมาก็ต้องติดต่อได้ทางคุณเก๋แล้วก็เบอร์โทรที่ทิ้งเอาไว้นะคะ พบกันใหม่นะคะใน อี พี ต่อไปว่าจะเป็นอะไรแต่อย่าลืมนะคะที่นี่มาให้ได้ ถ้าไม่มาแล้วคุณจะคุยกับพวกเราไม่รู้เรื่อง เออ คุณเก๋ฝากอะไรไว้หน่อยค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนนะคะมาถ้าใครอยากมาเรียนรู้เรื่องงานหัตถกรรมจากเถาวัลย์หรือว่าอยากมามานั่งเล่นถ่ายรูปวิวบรรยากาศสวยๆมุมสวยๆเยอะแยะมากมายค่ะมาคาเฟ่ให้เหมือนมาบ้านเพื่อนเพราะที่นี่ทุกคนเราจะต้อนรับอย่างเหมือนเป็นกันเองค่ะใช่
เออ แล้วน้องกระเช้าฝากอะไรไหมลูก
ค่ะ
อ่าก็ฝาก เป็นช่องของตัวเองนะคะ เป็นช่องเช่าขวัญ Channel ค่ะ
อ้าวเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ
เป็นเกี่ยวกับพวกแบบเป็นการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ค่ะ
โอ้ ตรงล็อกเลยนะคะก็ฝากสองสาวแม่ลูกไว้ด้วยนะคะฝากพี่เหมียวไว้ด้วยเหมือนกันนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะว่าเราจะนำเสนออะไรนะคะอย่าลืมนะคะมาที่นี่ราชบุรีนะคะ ร้าน
ดินเผาเถาวัลย์คาเฟ่ค่ะ
อีกทีค่ะร้าน
ดินเผา
ดินเผาเถาวัลย์
ดินเผาเถาวัลย์
เถาวัลย์คาเฟ
คาเฟ
คาเฟ่ค่ะ
่
่
พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ